ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากเยียวยาในเรื่องความสัมพันธ์ก็คือ heal relationship ที่คุณติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ที่คุณเจอคู่ของคุณ แล้วคุณรู้ว่าเขาเป็นพิษ เขาเจ็บปวด แล้วคุณก็อยากจะเข้าไปเยียวยาเขา แล้วอยากเยียวยาความสัมพันธ์นี้ของเราให้มันดีขึ้น สิ่งที่คุณควรที่จะต้องทำแทนที่คุณจะออกไปเยียวยา partner หรือคู่ของคุณ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือจงเยียวยาตัวเองค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดในโลกของเรียลิตี้โลกแห่งความจริงเกิดขึ้นแล้วค่ะ คุณดึงดูดใครคนนั้นเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบมามาหายหาย เป็นคนที่ด้อยค่าคุณ เป็นคนที่ไม่เคยชัดเจนกับคุณทำร้ายคุณทอดทิ้งคุณ คุณดึงดูดคนเหล่านี้เข้ามาแล้ว เกิดจากสิ่งที่คุณเป็นภายในพลังงานที่คุณเป็น เมื่อคุณเป็นพลังงานแบบไหน คุณจึงดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังภายในของคุณ มันเลยสะท้อนโลกของความจริง เกิดความสัมพันธ์แบบนี้ผู้คนแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ที่คุณเจออยู่ โดยเฉพาะความเจ็บปวดแล้วก็ความกลัวค่ะ ที่คุณเจ็บปวดที่คุณกลัว ที่คุณปฏิเสธมันเนาะพลังงานนี้โดยเฉพาะในวัยเด็ก ที่คุณไม่เคยได้เยียวยาจริง ๆ เมื่อคุณรู้ในเรื่องนี้แล้วนะคะ ถ้าคุณอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มี healthy relationship เริ่มจากการเยียวยาตัวคุณเองค่ะ เมื่อตัวคุณเองเริ่มเยียวยา โลกภายในของคุณเปลี่ยนแล้ว เมื่อนั้นโลกภายนอกของคุณจะค่อยๆเปลี่ยน สถานการณ์ค่อยๆเปลี่ยน ผู้คนรอบตัวคุณจะค่อยๆเปลี่ยน อย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสารจากจักรวาลในวันนี้ที่ครูอยากมาแบ่งปันพวกเราทุกคนนะคะ นี่คือกฎของเรื่องจิตวิญญาณที่ทรงพลังมากๆ ที่เป็น สิ่งที่เมื่อจิตวิญญาณภายในคุณเปลี่ยน คุณจะสามารถเปลี่ยน law of attraction กฎของแรงดึงดูดด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่อยากเรียนรู้เรื่องนี้ว่ามันทำยังไงต่อ นี่เลยค่ะ 5 Day Affirmation Challenge นะคะ นี่คือ 5 วันค่ะที่ครูจะพาพวกเราปลุกพลังแสงภายใน เสกชีวิตในฝัน เสก partner เสกคู่ในฝัน เสกการงานในฝัน อาชีพในฝันอย่างทรงพลัง ผ่านคำพูดค่ะเผอคำพูดนี้เป็นสิ่งอะไรที่ทรงพลังว่าเป็นศาสตร์ภาษาเดียวที่จักรวาลเขาฟังคุณอยู่ แล้วถ้าคุณอยากรู้ภาษานี้มันถูกแบบไหนมันทำยังไง นี่เลยค่ะ พิมพ์มาในคอมเมนต์ว่ามั่งมีค่ะ ไว้จะพาพวกเราทุกคนปลุกระดับจิตวิญญาณค่ะ เพื่อสร้างตัวเองกลายเป็นตัวตนใหม่ที่ทรงพลังและเสกชีวิตมาได้อย่างใจคุณต้องการ ใครยังไม่ได้เรียน ใครอยากลงพิมพ์คำว่ามั่งมีแล้วเจอกันในวันงานนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนค่ะ ผ่านสถานการณ์ที่เป็นพิษเหล่านี้ด้วยตัวคุณเองค่ะ